รถจัดหนักส่งท้ายปีครั้งเดียวในรอบปีที่คุณจะได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยพร้อมส่วนลดสูงสุดถึง ห้าแสน บาทเลยนะคะ ห้ามพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นสนใจนะคะ สามารถเข้าชม Catalog Online ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน ห้ามพลาดกันเลยนะคะ วันนี้นะคะพามาพบกับรถสปอร์ตเปิดประทุนในราคาที่คุณเนี่ยต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale ค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้ขับรถสปอร์ตเปิดประทุนนะคะ ในราคาเบาๆแถมคันนี้วิ่งน้อยเพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะกับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีเทาสุดเท่เลย Palladium Silver แล้วภายในนะคะ มาพร้อมกับสี Flamingo Red นะคะ ร้อนแรงสุดๆเลย เป็นสเปคเทพเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เนี่ยสภาพต้องบอกว่าใหม่กิบๆเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ ระบบ Intelligent Light System นะคะ จะมี Cornering Light แล้วก็ไฟสูงต่ำแบบอัตโนมัติ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นไฟสโปคค่ะ ให้มาขนาดถึง สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะเห็นสัดส่วนด้านข้างของตัว เอส แอล เค นะคะ เขาจะมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำนะคะ ทำให้ตัวรถเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดี เพราะฉะนั้นขับสนุกทุกการเดินทางแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมีความกว้างแล้วก็ความใหญ่แน่นอนว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยนั่งสำหรับ สอง คนได้แบบสบายๆเลย คันนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Keyless Go Package อีกด้วยค่ะ หลังคาคันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Hard Top นะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดหลังคาให้ดูกันนะคะ เวลาที่ปิดหลังคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ เพียงแค่กดปุ่มล็อกค้างไว้นะคะ นี่หลังคานะคะ ก็จะปิดให้เราแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าสามารถสั่งการปิดเนี่ยผ่านข้างในก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ก็จะเป็นหลังคาแข็งนะคะ ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกนะคะ เวลาปิดนะคะ ก็จะดูแบบเรียบหรูไปอีกแบบนึง เวลาเปิดก็ดูแบบเท่ๆชิลๆนะคะ นี่เลยสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าเลย อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย นะคะ เพียงแค่ เจ็ด วินาทีเท่านั้นค่ะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สอง ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ดวงใหญ่แบบนี้เลย diffuser แบบปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยถามเมย์กันเข้ามาว่า เออตัว เอส แอล เค เนี่ยสามารถเก็บสัมภาระด้านหลังได้ไหมนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าได้ค่ะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันเลยนะคะ นี่ก็เปิดอย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นบังหลังคานะคะ ถ้าเวลาที่เราปิดประทุนไปแล้วนะคะ เราก็สามารถพับตัวนี้เก็บเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็วางกระเป๋าได้เลยนะคะ ประมาณหนึ่งใบใหญ่ๆได้นะคะ หรือว่าของจุกจิกจุกจิกเนี่ยสำหรับสองท่านถือว่าได้แบบสบายๆเลย หรือว่าถ้าเราต้องการจะเปิดหลังคาใช่ไหมคะ เราก็อย่าลืมพับแผ่นตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยระบบก็ไม่สามารถที่จะเปิดหลังคาได้นะคะ นี่เลยก็ช่องเก็บสัมภาระก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถสปอร์ตในงบประมาณเบาๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ราคาดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอน รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมรถที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะ แน่นอนว่าจะต้องถูกใจสักคันอย่างแน่นอนค่ะภายในคันนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะสีแดงร้อนแรงสุดๆเลยจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เบาะเขาก็จะมีความนุ่มความนิ่มสบายทุกการเดินทางแน่นอน แล้วก็ตัวนี้นะคะสิ่งที่พิเศษเลยสำหรับคันนี้ปกติแล้วหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นแบบฝัง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยติดหน้าจอ Android มาเพิ่มด้วยจ้านี่นะคะ สามารถทัชสกรีนได้แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะคะ มี Navigation ด้วยนะคะ มี Google Map นะคะ สามารถ Connect ผ่านโทรศัพท์ของเราได้ด้วยนะคะ นี่เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันเลยนะคะที่ให้มาเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้อ๋อแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับช่วงล่างนะคะ ที่เป็นแบบสปอร์ตนะคะ ถ้าเรากดปุ่มนี้เนี่ยโช้คของเราเนี่ยก็จะมีความแน่นและความหนึบมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆ แล้วก็กดปุ่มนี้เนี่ยสามารถแบบสร้างความเร้าใจในการขับขี่ให้เราได้เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นแบบสามก้านท้ายตัดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเปิดประทุนนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าผมจะยุ่งผมจะเสียนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับแอร์ไกด์มาให้ด้วยนะคะ เป็นแผ่นบังลมภายในห้องโดยสารไม่ให้ลมเนี่ยหมุนเวียนเข้ามาภายในห้องโดยสารค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียงที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon อีกด้วยค่ะแล้วก็ยังมีเบาะ Memory Package นะคะ ที่ให้มาทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยทีเดียวค่ะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะคะ ในราคาเพียงล้านต้นๆเท่านั้น ราคาปกตินะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าวันนี้ Benz NK Mega Sale ค่ะ เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ได้เป็นเจ้าของ SLK สองร้อย AMG สภาพเนียบคันนี้กลับบ้านไปเลยนะคะ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบสอง และเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบแวะมาชมหรือว่าสแกนมาจองได้เลยนะคะ เชื่อว่ารถคันนี้เนี่ยอยู่ไม่นานแน่นอนค่ะ สภาพเนี่ยกริบจริงๆค่ะ ราคาดีๆแบบนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะ มาที่ Benz K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ